ครับวันนี้อยู่กับผมช่องอ้วนซ่า Channel นะครับ ตอนนี้ช่องแอดก็มีกลุ่มหาเหรียญคริปโตฟรีแล้วนะครับ ก็ถ้าใครสนใจแอดจะทิ้งลิงก์กลุ่มไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็กดเข้ามากันได้นะครับ ก็วันนี้แอดก็จะมาแนะนำเว็บหาเหรียญฟรีบิตคอยนะครับนี่ ชื่อเว็บเลยครับว่า Faucet ไป Faucet นะครับ ชื่อเว็บก็นี่เป็นรับบิตคอยฟรีหรือไม่ก็มีเราก็วิธีการสมัครเราก็กดลงทะเบียนนะครับ ถ้าใครกดลิงก์สมัครมาก็จะอยู่หน้านี้แล้วก็กดมาที่ลงทะเบียน เสร็จปุ๊บให้เราใส่กรอกอีเมลตรงนี้นะครับ ใส่อีเมล ใส่ชื่อ แล้วก็รหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่าน แล้วก็ข้อเสียของเว็บนี้คือ reCAPTCHA ถ้าสองอันนี้ถ้าเราเลือกไปตรงนี้ฉันเป็นมนุษย์อย่างนี้นะครับ ก็มาตรงนี้ได้นะครับ นี่ตามนี้เลยก็ reCAPTCHA ไป หรือว่าเราจะเลือกเป็นพิมพ์ก็ได้นะครับ ตรงนี้เลือกเป็นพิมพ์เอาก็ได้นะครับ ตรงนี้พอเสร็จปุ๊บเรากดลงชื่อเข้าใช้ ก็แอดได้สมัครไว้แล้ว เดี๋ยวไปเจอกันข้างในเว็บได้เลยนะครับ โอเค ตอนนี้แอดก็เข้ามาถึงหน้าเว็บแล้วนะครับ หน้าเว็บก็จะประมาณนี้เลย วิธีการทำงานก็เหมือนเดิมนะครับ เว็บนี้ทำได้ทั้งมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับ ก็วิธีการทำงานก็ดูตรงนี้เลยนะครับคำว่า Faucet ตรงนี้นะครับ อันแรกเลย ก็ถ้าทำในมือถือเราก็กดแท็บสามแท็บตรงนี้มานะครับ นี่แท็บสามแท็บตรงนี้เลยเหมือนในคอมเลยนะครับ เสร็จปุ๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่าง ก็จะเจอคำว่า Faucet อ่าแล้วกดเข้าไปที่คำว่า Faucet เลยนะครับ เรากดที่คำว่า Faucet ปั๊บก็คือ ข้อข้อดีของเว็บนี้ก็คือเคลมต่อครั้งอ่ะ ใช้เวลาแบบสมมุติว่าถ้าเราเคลมไปหนึ่งครั้งปั๊บเราต้องรอสิบนาทีนะครับ ถึงจะเคลมได้ต่ออีกทีถือว่าสั้นมากนะครับ ถือว่ารอไม่นาน ก็วันหนึ่งจะทำได้แค่หนึ่งร้อยครั้งนะครับ เว็บนี้ ก็เราจะได้ก็เว็บนี้จะเป็นโทเค็นนะครับ ก็จะเป็นโทเค็นก็จะได้หกสิบโทเค็นนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาลองทำกันดูนะครับ วิธีการทำวิธีการทำก็ดูตรงนี้เลยครับ นี่ตรงนี้เลยนะครับ นี่ เราก็เลือกไปเลย five five คือห้าแล้วก็เลื่อนหานะครับห้าเสร็จปุ๊บ eight eight คือแปดนะครับเราก็เลื่อนนี่ครับแปดอยู่นี่แล้วก็ four four เสร็จปุ๊บแล้ว reCAPTCHA เราต้องพิมพ์นะครับ ตรงนี้ ถ้าเราอันไหนมันยาวเกิน ถ้าเราไม่รู้เราก็ข้ามไปได้นะครับ เราไม่ต้องพิมพ์ โอเคครับ ก็มาดูตรง faucet ตรงนี้ครับ สามสิบห้า วิแล้วกดเข้ามาใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นโฆษณา ก็จะเด้งมาหน้านี้ ใช้ ถ้าเรากดเคลมหนึ่งครั้ง ก็ต้องรอเวลา สามสิบห้า วิ จะได้รับ แปด โทเค็นนะครับ ตรงนี้ โบนัสตรงนี้ก็คือเป็นเวลของเรานะครับ ถ้าเวลเรายิ่งมากปุ๊บโบนัสเราก็จะได้นะครับ ตอนนี้แอดก็เพิ่งสมัครมาโบนัสก็ไม่มีนะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็อันนี้จะเคลมได้วันละ ยี่สิบห้า ครั้งนะครับ ยี่สิบห้า ครั้ง ก็จะได้ แปด โทเค็น ใช้เวลา สามสิบห้า วินาทีต่อหนึ่งครั้งที่เคลมนะครับ ก็ลองมาดูกันนะครับ เสร็จปุ๊บก็ลองมาดูตรงนี้ เก้าสองเจ็ด ก็คือ อันนี้ก็เก้า หกบวกหนึ่งเป็นเจ็ดก็อันนี้เป็นสอง หกบวกหนึ่งตรงนี้ เสร็จแล้วปุ๊บเราก็กดมาข้างล่างเลยครับ ก็มาดูแคปชั่นตรงนี้ อันนี้มันยาวไปแล้วก็เปลี่ยน เปลี่ยนอันนี้ยาวไปแล้วก็เปลี่ยนนะครับ ก็แอดเอานี้ละกันจะได้ไม่เสียเวลานะครับ แล้วก็กดไปเลย O N E วรรค D A Y วรรค M O R E เสร็จปั๊บเราก็เลื่อนลงมาข้างล่างนะครับ กดรับรางวัลไปได้เลย โอเค ตอนนี้แอดก็รับมาแล้วนะครับ นี่รางวัลได้มาแล้ว ตามนี้เลยนะครับ นี่ตามนี้ก็จะเป็น ยู เอส ดี นะครับ ก็เป็นโทเค็นนะครับ นี่แอดก็ได้มาแล้ว หกสิบแปด โทเค็นนะครับ นี่ตามนี้เลย ก็เสร็จปุ๊บเรามาดูตรงนี้นะครับ พี ที ซี พี ที ซี แต่ละวันเขาจะให้มาไม่เหมือนกันนะครับ พี ที ซี คือโฆษณาตรงนี้ครับ เขาจะให้มาไม่เหมือนกันต่อแต่ละวันนะครับ ก็รอสักครู่นะครับ เน็ตแอดช้านิดนึง ก็นี่ครับโฆษณาแอดก็ทำไปบ้างแล้วก็ตอนนี้เหลือแค่หนึ่งโฆษณาเองนะครับ ตอนนี้ใช้เวลา สิบห้า วินาที ได้รับ เจ็ดสิบ โทเค็นนะครับ นี่แอดก็มีอยู่บ้างแต่ละวันจะได้ไม่เหมือนกันแอดก็ทำไปบ้างแล้วนะครับ ก็เสร็จปุ๊บมาดูอันต่อไปกันเลยครับ ลิงก์สั้นตรงนี้แอดจะไม่ขอทำให้ดูนะครับ เดี๋ยวมันจะเวลามันจะนานนะครับ เราก็มาดูตรงลิงก์สั้น นี่นะครับ ก็ตามนี้ ทำหนึ่งครั้ง เราจะได้ห้าสิบโทเค็นนี่ครับทำหนึ่งครั้งห้าสิบโทเค็น ตามนี้เลย ก็เสร็จปุ๊บเรามาดูก๊อกถ้าเราทำตรงนี้เราจะน่าจะได้ Energy เพื่อมาเป็นมาทำตรงก๊อกน้ำอัตโนมัติตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่นะครับ ก็ทำอันนี้ปุ๊บแล้วก็เอา ไอเนี่ยนี่นะครับ พลังงานตรงนี้นะครับ มาทำก๊อกน้ำตรงนี้นะครับในก๊อกน้ำอัตโนมัติ คือ auto faucet นะครับ ก็นี่ครับ ตอนนี้ของแอดยังไม่มีนะครับนี่แอดก็ต้องทำ short link ก่อน ก็เสร็จปุ๊บมาดูการขุด การขุดนี่คืออะไรเอ่ย มาดูนะครับ อ๋อจะน่าจะต้องต้องเติมหรือยังไงเอ่ยแอดขอลองดูสักครู่นะครับ โอเคแอดอันนี้แอดไม่รู้นะครับ ก็ไปลองลองดูกันได้นะครับ อ๋อ ก็คือมาขุดเอาโทเค็นนะครับ นี่ก็คือตามนี้เราก็ต้องรอตามนี้นะครับ ความเร็วคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันใดอะไรนี่แหละครับ ก็มาลองทำกันดูกันได้นะครับ ก็แอดขอกดหยุดไปก่อน เสร็จปุ๊บก็มาดูตรงผู้อ้างอิงตรงนี้ก็เป็นลิงก์เชิญเพื่อนนะครับ ถ้าใครสนใจสมัครเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ นี่ ก็จะเป็นลิงก์นี้เลยเดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ถ้าใครสนใจก็มาสมัครกันได้นะครับ ก็เลื่อนลงมาข้างล่างปั๊บ อันนี้คือความสำเร็จสำเร็จ leaderboard อันนี้วงล้อ อันนี้ก็จะมีเกมให้เล่นด้วยนะครับ นี่ มีเกมให้เล่นด้วย สี่เกม สามเกม หนึ่งอันคือหวยนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้น่าจะเป็นทำแบบสอบถามหรือไงล่ะครับ อันนี้คือลงโฆษณา พื้นที่ พื้นที่บัญชี อันนี้คือข้อมูลส่วนตัวนะครับ แล้วก็ประวัติ ก็เรากลับมาที่หน้าแดชบอร์ด กดกลับมาที่หน้าแดชบอร์ด แล้วก็เลื่อน ลงมาข้างล่างนะครับ ก็จะถอน ถอนถอนนะครับ ก็คือ ถ้าเราจะถอนเข้า Faucet Pay โอเค ก็มาดูจำนวนการถอนนะครับ วิธีการถอนก็ไม่ไม่ยากนะครับ กดเลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับ ก็จะมีให้เราถอนจะเป็นเหรียญ Bitcoin นะครับ ก็คือ หาโทเค็นมาแลกเหรียญ Bitcoin ก็คือถอนเข้ากระเป๋า Bitcoin โดยตรงก็ได้ เข้า Bitcoin ของ Express Crypto ก็ได้นะครับ นี่ตามนี้เลยของ Express Crypto หรือจะเข้า ถอนเข้าของ Coinbase นะครับ นี่ Coinbase ก็มีนะครับ นี่ Coinbase ก็มีรองรับนะครับ ก็ Faucet Pay ก็มีนะครับ ก็ถอนขั้นต่ำ ถอนขั้นต่ำก็คือ ถ้าเราจะถอนก็จะมีขั้นต่ำอยู่ตามข้างล่างนะครับ อย่างถ้าเราจะถอนเข้ากระเป๋า Bitcoin เลยตรงเลยเราก็ต้องคือถอนขั้นต่ำอยู่ที่ ห้าแสนโทเค็นนะครับ ห้าแสนโทเค็นก็มาดูถ้าถอนเข้า Express Crypto นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน โทเค็นนะครับ ถอนได้หนึ่งครั้งคือ หนึ่งพัน โทเค็น ก็ถ้าจะถอนเข้า อันนี้นะครับ Coinbase Coinbase นี่ก็ได้นะครับ ก็ถอนอยู่ที่ หนึ่งหมื่น โทเค็นนะครับ ก็ ถ้าทำทุกวันถ้าทำหมดก็ประมาณ สองสาม วันแอดก็ว่าน่าจะถอนได้นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ น่าจะถอนเข้า Coinbase ได้ แต่ ถ้าถอนเข้ากระเป๋า Bitcoin โดยตรงเลยแอดว่าน่าจะใช้เวลา หลาย น่าจะเป็นเกือบเกือบอาทิตย์ได้แล้วมั้งครับ อันนี้แอดกะเอานะครับ ก็ ตรงนี้ ก็ถ้าถอนเข้า Faucet Pay นะครับ นี่ Faucet Pay Bitcoin ของ Faucet Pay ก็คือ หนึ่งพัน เท่ากับ Express Crypto เลยนะครับ หนึ่งพัน โทเค็น ก็เดี๋ยวแอดขอไปทำให้ถึงยอดถอนสักครู่นะครับ เดี๋ยวแอดกลับมาใหม่นะครับ โอเค เดี๋ยวถ้าแอดถึงยอดถอนเมื่อไหร่ เดี๋ยวแอดจะมาอัปเดตการถอนให้อีกทีนึงนะครับ เว็บนี้เลย ชื่อเฟซชื่อแอปก็คือ Go Faucet นะครับ ก็ถ้าใครสนใจแอดจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ใต้ล่างคลิปนะครับ ก็ วันนี้แอดก็มาแนะนำเพียงเท่านี้ ถ้าถอนได้แอดจะมาอัปเดตการถอนให้อีกทีนึงนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แอดด้วยนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ